ก่อนเคยคิด ว่าเรื่องเธอกับฉันจะบรรจบได้เช่นไร ข้องใจเหลือเกินก่อนเคยคิด ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะมารักกัน มาสนใจในตัวฉันก็ไม่รู้ ว่าเธอนั้นมองฉันแบบไหน ก็ไม่รู้ ที่เธอนั้นสนใจฉันตั้งแต่เธอได้พบหน้า ไม่เคยจะรู้เลยแต่ตอนนี้ ได้รู้ใจได้เข้าใจความในใจแล้วของเธอ ขอบคุณที่มารักกัน ขอบคุณที่มาสนใจคนคนนี้ ขอบคุณที่เธอให้หัวใจ ขอบคุณที่เธอเข้าใจในตัวฉัน ขอบคุณที่เธอรักกัน ขอบคุณที่เคียงข้างกันในตอนนี้ ฉันมีความสุขเหลือเกิน เมื่อเราต่างคนรู้ใจในคำว่ารักของกันและกัน เมื่อเราได้เดินข้างกัน ได้กุมมือกุมหัวใจมันทำให้ฉันสุขใจเหลือเกิน ก็ไม่รู้ ว่าเธอนั้นมองฉันแบบไหน ก็ไม่รู้ ที่เธอนั้นสนใจฉันตั้งแต่เธอได้พบหน้า ไม่เคยจะรู้เลยแต่ตอนนี้ ได้รู้ใจได้เข้าใจความในใจแล้วของเธอ ขอบคุณที่มารักกัน ขอบคุณที่มาสนใจคนคนนี้ ขอบคุณที่ให้หัวใจ ขอบคุณที่เธอเข้าใจในตัวฉัน ขอบคุณที่เธอรักกัน ขอบคุณที่เคียงข้างกันในตอนนี้ ฉันมีความสุขเหลือเกิน ก็เพิ่งรู้ ว่าเธอนั้นรักฉันมากเท่าไร เพิ่งรู้จริงๆ ก็เพิ่งรู้ เมื่อเรานั้นได้สบตาของกันและกัน มันสุขจนล้นใจ ขอบคุณที่มารักกัน ขอบคุณที่มาสนใจคนคนนี้ ขอบคุณที่ให้หัวใจ ขอบคุณที่เธอเข้าใจในตัวฉัน ขอบคุณที่เธอรักกัน ขอบคุณที่เคียงข้างกัน ในตอนนี้ ฉันมีความสุขเหลือเกิน